Suzuki GSX-R600 ปี 2025 คือความภาคภูมิใจของสายพันธุ์สปอร์ตไบค์ที่ยังคงรักษาจิตวิญญาณของความแรง ความแม่นยำและความสนุกในการขับขี่อย่างแท้จริง มันไม่ได้เป็นแค่รถจักรยานยนต์ที่สร้างขึ้นเพื่อความเร็วเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีและการออกแบบที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดตั้งแต่โครงสร้างไปจนถึงสมรรถนะ การกลับมาของ GSX-R600 ในปี 2025 ทำให้วงการมอเตอร์ไซค์ต้องหันมามองอีกครั้ง เพราะ Suzuki ได้อัปเกรดระบบหลายอย่างให้เหมาะกับมาตรฐานสมัยใหม่โดยไม่สูญเสียความเป็นตัวตนของ Gixxer ที่แฟนๆ ทั่วโลกหลงรักภายนอกของมันโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสนามแข่ง ตัวแฟริงถูกปรับให้มีความลู่ลมยิ่งขึ้น ลดแรงต้านอากาศและให้ความรู้สึกเหมือนขับขี่รถแข่งจริงๆ บนถนนทั่วไป หัวใจหลักของ GSX-R 600 ยังคงเป็นเครื่องยนต์ขนาด 599 cc แบบ 4 สูบเรียง DOHC ระบายความร้อนด้วยของเหลวที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้ตอบสนองได้ไวกว่าเดิม เสียงเครื่องยนต์เมื่อเร่งขึ้นไปถึงรอบสูงให้ความรู้สึกเร้าใจอย่างยิ่ง การส่งกำลังด้วยเกียร์ 6 สปีดที่มีอัตราทดเกียร์ที่แม่นยำและลื่นไหลช่วยให้ผู้ขี่สามารถควบคุมแรงม้าได้อย่างมั่นใจ ระบบคลัตช์แบบ Assist and Slipper ช่วยลดแรงสะท้านเมื่อเปลี่ยนเกียร์ลง ทำให้การขี่ในสนามหรือถนนคดเคี้ยวมีความนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น การขับขี่ในเมืองหรือระยะทางไกลก็รู้สึกสบายไม่แพ้กัน เพราะ Suzuki ได้ปรับปรุงระบบกันสะเทือนใหม่ ทั้งโช้คหน้าแบบหัวกลับจากโชวะและโช้คหลังที่สามารถปรับระดับได้ ทำให้รถเกาะถนนดีเยี่ยมและตอบสนองได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน สำหรับด้านประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน GSX-R 600 ปี 2025 มีการปรับระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงให้มีความแม่นยำสูงขึ้น และลดการปล่อยไอเสียให้อยู่ในมาตรฐานยูโร 5 ซึ่งช่วยให้ได้ทั้งความแรงและความประหยัดเชื้อเพลิงในเวลาเดียวกัน อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-22 กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพการขับขี่จริง ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถสปอร์ตที่มีกำลังแรงระดับนี้ ด้านความสบายของผู้ขับขี่ซูซูกิได้ปรับองศาท่านั่งให้เหมาะสมมากขึ้น ไม่ก้มมากเกินไปทำให้การขับขี่ระยะทางไกลไม่เมื่อยล้า แม้จะเป็นรถสายสปอร์ตแต่ก็ยังคงคำนึงถึงความสะดวกของผู้ขับเป็นหลัก ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย GSX-R 600 มาพร้อมกับระบบเบรก ABS แบบ 2 ช่องและดิสเบรกคู่ด้านหน้า รวมถึงระบบควบคุมการยึดเกาะถนนที่สามารถปรับระดับได้หลายโหมด เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขี่ของแต่ละคน หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลครบทั้งรอบเครื่องยนต์ ความเร็วระดับเกียร์อุณหภูมิ และระบบแจ้งเตือนต่างๆ ช่วยให้ผู้ขี่สามารถโฟกัสกับการขับขี่ได้เต็มที่ นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนด้วยแอป Suzuki MyRide ที่ให้ข้อมูลการเดินทางและสถานะของรถแบบเรียลไทม์ ในภาพรวม Suzuki GSX-R600 ปี 2025 ยังคงเป็นตัวแทนของความลงตัวระหว่างความแรงและความสบาย มันเป็นรถที่สามารถใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและในสนามแข่ง การออกแบบที่เฉียบคมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในสปอร์ตไบค์ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลก สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วความแม่นยำ และเอกลักษณ์เฉพาะตัว GSX-R600 คือคำตอบที่ครบถ้วนและน่าจับตามองที่สุดในปี 2025 นี้อย่างแท้จริง